ลำดับต่อไปจากศูนย์เลเซอร์วิทยาสำหรับช่องปากและใบหน้าโดยศาสตราจารย์ดรทันตแพทย์หญิงสตรีสัตยุทธผู้อำนวยการศูนย์ครับ ลำดับต่อไปศูนย์นวัตกรรมและเทคโนโลยีด้านการแพทย์และสาธารณสุขโดยคุณวิมลหงลอย ลำดับต่อไปศูนย์เครื่องมือแพทย์และวัสดุทางการแพทย์ชนิดบุกรุกน้อยโดยรองศาสตราจารย์ดรอนักขันทชวนะผู้อำนวยการศูนย์ ลำดับต่อไปศูนย์การวิเคราะห์อาหารสิ่งแวดล้อมและทรัพยากรชีวภาพโดยรองศาสตราจารย์ดรเอกสิทธิ์สมสุขผู้อำนวยการศูนย์ ศูนย์ชุดตรวจวินิจฉัยโดยผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรสมชายเชื้อวัชรินทร์ผู้อำนวยการศูนย์ ศูนย์โรคพาร์กินสันโดยคุณชนวัฒน์ อนันต์ ศูนย์เทคโนโลยีตัวรับรู้ทางเคมีและชีวภาพโดยดรกัสรินสายสหัส ศูนย์โรคมะเร็งท่อน้ำดีโดยคุณอาทิตยาป้ายป่า ศูนย์ต้นแบบ